โอเคครับคุณผู้ชม <coughs> ไม่แน่ใจว่าน้องคนนี้จะไหวไหม ไม่รู้ว่าจะสู้กับไอ้หมอนี่ได้หรือเปล่านะครับ ด่านมันก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะ สังเกตดูแล้ว สังเกตจากอะไรไม่รู้เหมือนกัน เซตขัดยอกแมลงสัตว์กัดกร่อย ไม่มี hammer ด้วย สรุปแล้วกูไม่ได้ save ไว้เลยเหรอวะ ต้องเอาของ rare ๆแล้ว ไม่รู้ว่า rare หรือเปล่าของเนี่ย โชว์ให้จริง เอาไปเงินทองพี่ไม่ใช้แล้ว ไอ้บอสแม่ง ทำท่าเหมือนจะโผล่มาง่ายๆ ดูทรงแล้วไม่น่าง่าย ต้องเล่นผ่านดิวะ รับประกันจากเกียร์ไตร เกี่ยวไหมเนี่ย น้องน้ำแข็งคนนี้เล่นยังไงวะ น้องเป็นใช้ท่าน้ำแข็งนะครับ จำได้ นั่นไงกูว่าแล้วแฉว เราเจอของจริง โชกุน ไอ้เหี้ยบอส บอสตั้งหลายตัว What โชเฮนชิง ย่อ แตกไปหนึ่งงามพี่งาม รับทราบ ต้องกระทืบบอสให้ได้ ทำนองนั้น เปลี่ยนโซน ต้องฆ่าบอสทิ้งให้ได้ อะไรทำนองนั้น หมายถึงฆ่าทุกตัวที่มันอยู่ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย ฝนตก ฟ้าก็ร้อง ยิงธนูก็ไม่แม่นในพวกนี้ โง่ ถ้าได้มาเห็นหน้าน้อง โชเฮนชิง เอาอย่าค้อนบาลังปะปลง ค้อนปอนพิชากฉา พิฟากฝา อะไรวะเนี่ย เปิดประตูไอ้โง่ เปิดประตูไอ้กู หาเรื่องเรื่อยสัตว์ อย่าเกะกะขวางทางพี่ พี่ไม่ชอบ อย่ายิง อย่ายิง ไม่ต้องยิง ไม่ต้องยิงอ่ะค้อนปอนฟาดหัวกระบาลเนี่ย แตกหัวตาย หุย อย่ายิงพี่ ยิงธนูก็ไม่แม่น ยิงธนูก็ไม่แม่น อย่ายิงพี่ โอ้ว โอ้ว่ามันยิงไม่แม่นมันยิงแม่นเลย <laughs> กูด่าไม่ได้เลยนะ ไอ้หน้าหีวะ โซเฮซิง เออ เออ กูด่าว่าโง่ไม่ได้ด่าว่าไปเก่งไม่ได้ ต้องเอาจริงเลยพวกนี้ อย่ายิงกู เอาวิ่งไปไหนวิ่งไปไหน จะวิ่งไปไหนฮะอ่อนแอกระจอกงอกง่อย โอ้ย อ๋ออีป้านั่น กล้าทำร้ายกูเหรอ กล้าทำร้ายกูเหรอ ไอ้แม่ย้อย ตายเลยไฟ เนี่ยละสิ มีกล่องเลือดไหมอ่ะ กูขอเลือดหน่อย พี่ต้องการเลือด เลือดฮานามิ ข้าวเกรียบ <coughs> ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบไม่เกี่ยว เอ้ย เปิดประตูให้พี่ซะไอ้พวกโง่ ทำอะไรกันเนี่ยไม่เห็นพี่นะ เอ้ยทีเดียวนอน กล่องสีฟ้านี่หว่ามาดิดูดิคืออะไร เงินเหี้ยมาพ่อง กล่องสีแดงไม่มีว่ะ
ようここまで参った。苦しゅうない。マロこそが今川義元でおじゃるよ。にゃっほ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 、苦しゅうないぞよ。
เป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ย เอาลอยหลังพี่เหรอเดี๋ยวนี้ กล้ามากนะ กล้ามากนะที่ลอยหลังพี่ ไปไหน อาเชียงเหมียง อาเชียงเหมียงจะไปไหน โอ้ยแหลกจังวะ อย่ากระตุกได้ไหมไม่ชอบ สุดขั้วไปเลย <coughs> ไอโซเจน น้ำแข็งหิมาลัย IS ปลดปล่อยโซน วิ่งหนีหามาแสงเลเซอร์เลยว่าโง่ เอาแล้วมึงก็วิ่งมาหากูเหมือนเดิม <laughs> อย่าคิดว่าพี่ไม่รู้ว่าน้องเป็นใคร ตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอมอ่ะ thank you หลาย อย่าคิดนะว่าพี่ไม่รู้ มันเปิดโซน มันไล่มาละวิ่งแล้วครับ ตัวใครตัวมันแล้วครับตอนนี้ มันใช้โซนละ มันแข็งแกร่งเป็นพิเศษ ว้าว อะไรอะไรทำอะไรเอ่ย ระบำชาวเกาะหรือเปล่าวัยรุ่น อะไรเล่นอะไร เล่นอะไร ทำเฮียอะไร วาเดจะเฮียอะไร วาเดจะเฮียอะไร บ้าหรือเปล่า โง่นี่ เอ้ย ไม่สนใจอ่ะ กูฟาดได้บอสใหญ่ตายอย่างเดียว ตัวอื่นช่างแม่ง เรื่องของมึงครับ อย่ามาอยู่กับกู อย่ามาอยู่กับกุ้ง อย่ามาอยู่กับกูไอ้โง่ บ่นเฮียอะไรวะ เฮียจ่าเฮียอะไร เด็กที่ไหนมาร้องวะ ไอ้บอสตัวที่เหลือก็ มันเหมือนกันนะครับบอสตัวที่เหลือนะครับอย่าสนใจเลย คายบอสใหญ่ตายก็จบเกมครับไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น คอนไฮเดอร์ไฮเปอร์เฟโต นี่เราได้คอนซูเปอร์เราได้คอนซู เปอร์แล้วเนี่ยไป ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ คือมันได้อาวุธใหม่เว้ยผมอยากเห็นเว้ย แล้วก็ไอ้ด่านนี้มันก็ไม่ใช่ง่ายๆด้วยนะครับ ไอ้ด่านนี้ไม่ง่ายนะ เราจะ <coughs> ประมาทไม่ได้ คอก็แหบแล้ว โอเค ไอพ่นโอเคท่าสวย โอ้ยพลังใหม่ พลังใหม่จงสถิตแก่ดาบศักดิ์สิทธิ์700ไม่พอซื้อ โอเค เอาละครับเข้าสู่วันที่2นะครับ เมื่อวานนี้ทำคลิปไม่ทัน ไม่เว้ยนะ <laughs> What the hell ไอ้ด่านนี้น่าจะยาวแน่เลย <coughs> น่าจะยากด้วย ติดไอพ่นเลย ไปลุย ไอพ่นเจ็ค ไปหาบอสใหญ่เลย โอเค นี่ไงพวกบอสใหญ่ กระทืบบอสใหญ่ซะก่อน ปลาซิวปลาสร้อยเอาไว้ที่หลังไง โอ้ยเดี๋ยว ในตัดหมด พลังหมด เคนไทดา กระทืบลูกกระจอก โอ้ยเหี้ย มันใช้ค้อนว่ะ มึงกระทืบใคร มึงทำใครวีนี่ฮะ เบเบด เอ้ย เออ มาอีกแล้วเลยไอ้หมอนี่ อยู่ไหนวะ เออ มันอยู่ไหนวะไอ้ตัวนั้นอ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอ้เหี้ย ทำอะไรใครฮะ มันกล้าทำร้ายกูเหรอ ไม่ไหวแล้ว เอาแบบนี้ซะเลย จะได้ระเบิด จะได้ตายห่าง่ายๆ จะได้จบสิ้น
忍びが定め、分かっている。だがサスケ。
ทำอะไรเฮ้ย ต้องจัดการในพวกบอสใหญ่ ต้องจัดการบอสใหญ่ให้หมด อยู่นี่อยู่นี่ ไปไหน ไปไหน มาเยอะไว้พวกนี้ เออ มันขอความช่วยเหลือเหรอวะ <coughs> เออ ไปเร็ว ต้องไปทางนั้น ไอตัวใหญ่อยู่นี่ กระโดดข้ามไม่ได้ไอเวน ไอพวกตัวใหญ่ๆเยอะเว้ย เออ เฮ้ยอย่ามาเยอะกันมากเกินไป มาเยอะเกินไป เออ อยู่ไหนวะ อะไรฮะ <coughs>
貴様の思うようにはさせん。
อากาเลส อากาเลสก็ปรากฏตัวมาแล้ว เตรียมตัวตายซะ ไม่ต้องทำอะไรหรอกมึงอะไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นเลย เออ
上出来だ。
มาเป็นกระสอบทรายให้มึง เออ <laughs> มาเป็นกระสอบทรายมันจบๆไป เออ เฮ้ยไอ้หมอนั่นทำอะไรอะ
圧倒的じゃねえか。
ทำอะไรเฮ้ย
精進しておるな。武田の相手にふさわしい。武田軍猛攻により我が軍不利。
เออ ไม่ทันแบบนี้ไม่ทันเนี่ย เออโกเกนไต เออเตไตดา ไปไหนหมดวะ เออ ไอตัวใหญ่อ่ะ อืม โอ้ จะปกป้องพวกมึงยังไงเนี่ย ฮะ จะให้ปกป้องยังไงวะ ศัตรูก็มาเรื่อยๆ เออ ศัตรูมาไม่หยุดเลย อืม โอ้เดี๋ยว
わしの前に出るとはいい度胸じゃのう。わしが甲斐の虎、武田信玄よ。
อยู่ทางไหนวะ เออ <coughs> ไปอยู่ไกลจังเลย ทำอะไรอยู่แถวนั้นเฮ้ย มานี่ โอ้ โอ้โห เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าเฮ้ย เอ้ย สู้กันในน้ำตก น้ำตกข้าง มันไปไหนแล้ววะ เอา อยู่ไหนอะ อ๋อ อยู่นี่ เออ ทำอะไรฮะ หัวเราะคนเดียวทำไม เอ้ย เปิดไอพ่นเนี่ย อยู่ไหนวะ
力押しだけでは戦に勝てぬ。
ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้อยู่หลังกูเหี้ย ไม่เห็น เอ้ย เอาไปกิน ปิดฉากซะเลย
冥途の道に王はなし。
ตาย
人は必ず死ぬものよ。
เปิดโซน ลืมเปิดโซน <laughs> ลืมใช้โซนเลย ทำไมเจ็บท้องนักวะ เจ็บท้องอ่ะ เสือขี้ไม่ออกนะครับ <laughs> โคตรเหี้ยเลย เจ็บท้องแต่ขี้ไม่ออก ว่า ไอ้คานากาสึนี่มันเก่งนะ มันเก่งเกินเหตุแล้วตอนนี้ <laughs> เริ่มเล่นง่ายทุกตัวแล้ว อยากเล่นไรเดอร์อะ
これが私の使命。
เล่นไรเดอร์ดีกว่า <laughs> เล่นคาเมนไรเดอร์แม่งเลย เรียกคาเมนไรเดอร์เลย โอเค ไอ้ด่านนี้ สวย ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ